ซื้อดื้อซื้อดื้อดื้อดื้อตื้อขอต้อนรับทุกท่านสู่สายการบินไอติมละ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 
เอาเพื่อนมาด้วย
นี่
สลับกันเล่นได้
เอาเบอร์สี่มาด้วย
ระดับเจไม่ต้องถาม เราเล่นด้วยกันมาเยอะแล้วโยนอย่างเดียว
ต้มหลังลง
ถามผมบ้างเลย
<laughs> เราไม่เก็บอยู่แล้ว
พูดจา
มีตัวลงจ้า
ไม่ใครอะ คนหรือว่า
น่าจะค้นนะ
โอ้ย
ไปมันมีเสียงระเบิด
เพิ่งกินข้าวมา ยังไม่ได้กินน้ำเลย
มาแล้วพี่หน้าผมนะ
Watch out!
อยู่ไหน
เจ็บมาก
อุ้ยระวัง
ไอ้น้องจักรกระสุนก่อน
บ้านเห็ดนี้เหรอคะ
ไอ้น้องจักรกระสุนก่อนพี่
Watch out!
ใช่ครับ เห็นวิ่งเข้าไป
ไม่เห็นแล้วตรงหน้าต่าง อยู่ตรงหน้าต่าง
ว้าย มีครับมี
<laughs> งั้นจะได้ฉายามาเราอ่ะของแท้
เกมล้วนๆ
<laughs>
เกมเขาก็ใจดีกับเราซะด้วย
ชุดหน้าเปิดนะเจ
สวยอ่ะเจ๊ว่า
ทีเอหกเหลือนะเป็นว่าเปล่า
มีคนวิ่งเข้าบ้านนี้
Watch out!
เสียงคนกระโดดข้างหน้า
Watch out!
ใช่มีคนเขาวิ่งเข้าบ้านนั้น
คน
เกม มีปะ น่าจะคน
ต้องระเบิด
นิ่งเลย
โอ้ย ทำไม
มองไม่เห็นเฉยอ่ะ
นึกว่าเขาอยู่ข้างบนอยู่ตรงนี้
I got supplies.
เกาะสาม
อีกตัวหนึ่งวะ จะมีแต่งคนเดินอ่ะ
ไม่มีเสียงคนค่ะอ๋อ
บอท
จืดจืด
ตีเน็ตตีเน็ต
เดี๋ยวขอไป
ไม่เอาผมไม่เสี่ยงกับรถ อืมระเบิดใครอ่ะ
ระเบิดใครอ่ะ
อืมไม่ใช่ของพี่
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
ตั้งแต่เมื่อไหร่
Watch out!
อยู่นี่อยู่นี่
ซุ่มมานานแล้วเนี่ย
โดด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 
วางระเบิดใส่เราอย่างนี้เลยเหรอ
ยังเหลือนะพี่คิดว่าเหลือเพื่อนนะ
คนล้มอยู่ค่ะ
จ้วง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 คนยิงไม่ต้องเก็บคนเก็บไม่ต้องยิงครับ
ดีนะระเบิดไปติดตรงไหนก็ไม่รู้
นี่ไงมันขับไปนี่มา
Marked a vehicle.
โอ้แสดงว่า เราดวงดีอยู่ ไม่เป็นไรเลย
อะไรเขาเรียกอะไร
เครื่องร้อน
เครื่องร่อน
ปิดไมค์แล้วก็คุยคนเดียว
อืม
แต่แล้วบอก
นั่นไง
แต่แล้ว
เฮ้ยระเบิดระเบิดใคร
ว่าแล้ว คิดว่าไม่บัก
รู้เรื่อง ก็ว่าทำไมไม่
เฮ้ยมีคนวิ่งอยู่หน้าเมือง
ที่ไหนอะ
ซ้ายขวา
คนหรือบอทเปล่าไม่รู้
ข้างหลังเหรอ ไหนอะ
วิ่งออกมาแถวนั้น
วาร์ป วาร์ปไปปะ
ไม่รู้สิ
อุโมงค์
จิ๊กซอว์เลยเว้ย
ข้างบนบนเขา
Marked a location.
ใช่วิ่งอยู่
ใช่ปะ
หน้าสะพานพี่แถวๆเนี้ยแถวอุโมงค์น่ะ
บ้านล่างปะ อุโมงค์
บ้านนี้เนี่ย
Watch out! Watch out!
มีรถจอดอยู่นี่เล่นฝั่งนี้พี่เล่นฝั่งนี้
Marked a location.
เมืองเมืองสุดท้าย
โอ้โห ลงมาเจอพอดีเลย
มีนะเมื่อกี้ยิง ในบ้านหรือเปล่าไม่รู้
Marked a location.
มีในบ้านมี
ได้ไหม
ไปเอาหลังก่อนละ
Marked a location.
เอาฝั่งไหนก่อนนะ
Awesome.
หลังมาหลังมา ชิดแล้วนะ อีกตัวหนึ่งพี่ลง
หลังเข้าหลังเข้าลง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  ลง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 
ข้างบนมาแล้ว ระวังระเบิดนะคะ
เยอะเยอะ
เอ้ยลั่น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 
มีรถมา
แต่ลูกเดียว ออกทางหลังให้หน่อย
ไปด้วยกันนี่แหละพี่
จะเป็นกล่องไปแล้วนะ
โอ้ย รถลงอุโมงค์นู้นนะคะ
สวย
กดแท้
เอ้ยไปดิ
โอ้โห
เปลี่ยนไหม
Help!
ไป
Awesome.
เรียบร้อย
ไอ้ตายเพราะโดนรถทับเมื่อกี้เนี่ย
รถเราพังอ่ะ
เอดับนะเอดับ เอดับ
มีใครได้ไหมเอ่ย
เดี๋ยวผมเล่นเองก็ได้
คุณแปดอยู่ที่เจมส์
เอาเลยค่ะ ถึงค่ะ
เจทิ้งคุณแปด
รถคันนี้ใช้ได้อยู่นะรถสอง
Marked a vehicle.
ได้ได้ได้ไปสองคันเลย
ตะกี้ผมมากับใครวะ
ไป น้ำมันมีปะ
มีพี่
เปลี่ยนรถดีกว่าเรา <coughs> ครึ่งเดียวอันตราย
กลัวด้วยเหรอเจกลัวด้วยเหรอ
อือหือ
เหมือน
ไปหาไหนอ่ะ
เหมือนยังอยู่ในบนบ้านบนบ้านบน
อยู่หลังนะพี่
Watch out!
หรือว่าตาฝาด
ปาดได้ปาดไม่รู้
เนี่ยต้องจอดด้วย
จอดดูเดี๋ยวก็รู้
แต่เมื่อกี้มันหมุนนะคะ คนมีรถออก
นี่ไง
เอารถออกเอารถออก
บ้านนี้ตัวนึง
ตัวไหน
เอ้ย
ที่ไหน
เฮ้ย
พี่นุกอยู่หลังพี่อยู่หลังอยู่หลัง
ไป อ้าว
ลากเบสเลย
เอ้า
เหมือนบนเขาอะ
ใช่ใช่มีบนเขาอีกนะ
เปลี่ยนเอาเอดับเลย
ไม่รีบ
เออ
ก้มลากอย่างเดียวอะ
โอ้ยระเบิดใครอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันไม่ยิงคนอื่นเลย
อยู่ตรงป้อม
ระเบิด
อยู่
ออกข้าง
มันระเบิดมัน
ตรงป้อมอยู่ตรงป้อม
บนเหรอ อืม อ๋อเสียงอยู่ไหน
เสียงอยู่หน้าคอนเสิร์ตหมดแล้วครับ
อุ้ยมีอีกระวังข้างหลัง ตัวนี้ค่ะ
Watch out!
เจขับรถ เดี๋ยวอ้อมมีตัวเดียวอ่ะ
วิ่งล่างเนินไป
เรียบร้อย
Awesome.
สวย
ดูเบอร์ซี่ที่ว่าเขาจะเล่นทนายแบบ
จะได้เลยจะได้ถือต้องถือไซก้า
โอ้โหเข็ดเลยใส่ก้าวันนั้นโดน3 เม็ด เอ้ยสามตัวตัวละเม็ด
พี่ก้อยบอกว่าอย่าไปไว้ใจไงตอนเล่นกับพี่ก้อยอะห้ามไว้ใจใคร
ไว้ใจใคร ไว้ใจใครครับ
ห้ามไว้ใจใครเด็ดขาด
อ๋อ
แล้วอยู่กับพี่ก้อยอะ
ไอเราขนลุกเลย
ห้ามไว้ใจ
นึกว่าอย่าไว้ใจให้ผม
รถในโกดังที่ลงจอดรถอ่ะ
32คน
ในที่นี้ดูถ้าผมน่าจะอายุน้อยสุด
ใช่เปล่า
นะพี่มีบักกี้มาข้างหน้า
Watch out!
เอาไปข้างหน้าเลย
ไว้เพื่อนเป็นคน
เจ๊
ไอตัวหลังต่อไป
ไปเอาบ้านเลยนะ
ไอ้กองฟางซ้ายมือ
พี่แอนทางเข้าบ้านไปพี่
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ซ้ายพี่ซ้ายซ้ายซ้าย
เข้าบ้าน
Awesome.
สวย
โอ้โห กระโดดฝั่งนี้เรียบร้อย
กินรถระเบิดนี่จบเลยนะ
ถึงสี่เลยใช่
Marked an airdrop.
โอ้ถ้าเล่นกับที่นี้ผมไม่เล่นทนายละ
ใช่ไหมคะต้องเปลี่ยน
ผมวางทนายดีกว่าต้องให้คนอื่นถือ
ยศ
เราสองคนโตสุดเจ น้องเบสน้องเบส
ต้อง
อย่าพูดอย่างนั้นดิรู้สึกแบบว่ายังไงไม่รู้อ่ะ พูดอย่างนั้น
<laughs>
ก็แค่2 ปีนะ
เออ
พี่ห่างกับเบสกี่ปีแล้วน่ะ
ผม26อ่ะ
6 ปี
เขาน่าจะนอนอยู่หลังนี้หรือเปล่า
เอานกโซนอีก
เหลือแค่บอทป่ะ
เหลืออยู่สองหน่วย
ใครอยู่ไหมคะ อันนี้รถใครอ่ะ
นี่ไง
Marked a location.
รถมันแน่เลย
ในบ้าน
มันเอารถพี่มาเนี่ย
ใช่ ใช่ปะเดี๋ยว
สู้เขาสู้เขาสองคนอ่ะ อย่าให้ผิดหวังอ่ะ
กดออกไม่ได้
อยู่ไกลนะ อ้าวมืดแล้ว
Awesome.
คนเดียวเอง
ไปเอารถมาดีกว่าพี่เอาคันนู้นดีกว่า
ทำคอนเทนต์ไม่มีรถ
เอาคันไหนคันนู้นคันนี้แหละ
รอเป่าดีใช่ไหม
อืมอย่างน้อยเราก็ไม่น็อกอะคนน็อกคนหลังอะ
Marked a location.
เป้าเด่นหน่อย
มีคนเก็บ เอาเหรอ
เจเก็บ
ว่าแล้ววิ่งมาเงียบจัด
พี่มีคนขับรถ
วิ่ง วิ่งไกลเกิน
Watch out!
ไปเก็บลูกนู้น
Marked a location.
รถส้ม
ป่ะเหลือตัวเดียวแหละ
Let's go let's go
จอดในปั๊มได้ไป
อยู่ไหนอะข้างล่างอะ
อยู่ในรูอยู่ในหลุมในหลุม
จอดจอดหลุม
เสียงหาย
โอเคสวย
ใครได้โอ้พี่เจเหรอ <laughs> วิ่งวิ่งไปเต้น
เขายิงไป8 คิวเนาะ
เขายิงใครมาเขายิงบอทมาวะน่ะ
บอดมาแปด
ยิงบอทแปดได้เหรอ